เคยสงสัยกันไหมว่า Wi-Fi หรือ Bluetooth ที่เราใช้กันทุกวันนี้มันมาได้ยังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของ Heinrich Hertz นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ผู้ที่ทำให้โลกเราเชื่อมต่อกันง่ายขึ้น ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 19 หลายคนเชื่อว่าแสงเป็นคลื่น แต่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ จนกระทั่งเฮิร์ตซ์เริ่มทำการทดลองสุดทึ่ง เขาประดิษฐ์เครื่องมือที่สามารถสร้างและตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้สำเร็จ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยถามว่า แล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันคืออะไร ผมเลยตอบไปว่า มันก็เหมือนคลื่นวิทยุนั่นแหละ แต่เฮิร์ตซ์เป็นคนแรกที่พิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริง การค้นพบของเฮิร์ตซ์นี่แหละ ที่เป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โทรทัศน์ หรืออินเทอร์เน็ต ถ้าไม่มีเฮิร์ตซ์เราอาจจะยังต้องใช้สายโทรเลขในการส่งข้อความอยู่เลยก็ได้ น่าเสียดายที่เฮิร์ตซ์เสียชีวิตด้วยวัยเพียง 36 ปี แต่ชื่อของเขายังคงอยู่ตลอดไป ในหน่วยวัดความถี่เฮิร์ตซ์ที่เราใช้กันทุกวัน นั่นแหละคือการให้เกียรติให้แก่เขา สรุปแล้ว Heinrich Hertz คือฮีโร่เบื้องหลังเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวัน เขาคือผู้ที่เปิดประตูสู่โลกแห่งการสื่อสารไร้สายทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะเลย